สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่เลยสำหรับชาว Helldivers สอง นะครับ กับอัปเดตล่าสุดที่หลายคนรอคอย ระบบปรับแต่งอาวุธนั่นเองครับเพิ่งเข้ามาสดสดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่แบบฮึมฮาฮากันมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่ามันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลย มันส่งผลกับการเล่นของเราแค่ไหน อันนี้คือข้อมูลจากทีมพัฒนาโดยตรงเลยนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นภารกิจของเราวันนี้คือทำความเข้าใจระบบแต่งปืนหลักหรือ primary weapons นี่แหละ ว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้าง ปลดล็อกยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนแนวการเล่นเราไปได้ขนาดไหน ลุยกันเลย
โอเคค่ะ เริ่มจากภาพรวมก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยระบบปรับแต่งจะเน้นที่อาวุธหลักอย่างเดียวก่อน พวกปืนพก อาวุธประชิดเอ่อยังแต่งไม่ได้ค่ะ
อ๋อ เฉพาะปืนหลัก
ใช่ค่ะ ส่วนที่ปรับได้ก็มีหลายจุดเลย ตั้งแต่แมกกาซีน ปลายลำกล้องหรือ muzzle ที่เรียกกัน แล้วก็มีใต้ลำกล้องพวก grip พวกเลเซอร์ กล้องเล็ง optics ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือพวกลวดลายปืนค่ะ
หมายความว่าปืนทุกกระบอกก็จะแต่งได้เหมือนเหมือนๆกัน หรือว่าต่างกันครับ
ต่างกันค่ะ อันนี้แล้วแต่ปืนเลย ปืนที่ใช้กระสุนธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ย มักจะมีช่องให้ใส่ของแต่งได้เยอะกว่า เยอะกว่าพวกปืนล้ำๆหน่อย อย่างปืนพลังงานหรือปืนทดลองแปลกๆบางกระบอกค่ะ ก็สมเหตุสมผลตามดีไซน์ปืนเขาละค่ะ
ครับ แล้วการติดของแต่งพวกนี้เข้าไปเนี่ย มันแค่สวยๆ หรือว่ามีผลกับค่าพลังปืนจริง ๆ จังๆ เลยครับ
มีผลจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่สวย ๆ เลย การแต่งปืนเนี่ยจะไปเปลี่ยนค่าสถานะสำคัญสำคัญของปืนนะคะ อย่างแรกเลยคือแรงดีด หรือ recoil ทั้งแนวตั้ง แนวนอน แล้วก็มีเรื่องการส่ายของปืน หรือ sway เวลาเราเล็งค้างไว้นาน
อ๋อ ครับครับ
ๆ แล้วก็อีกค่าที่น่าสนใจมากคือ ergonomics ค่ะ หรือค่าความคล่องตัว
ความคล่องตัว อันนี้คือยังไงครับ
ก็คือมันจะเกี่ยวกับน้ำหนักโดยรวมของปืน ความเร็วที่เรายกปืนขึ้นเล็ง หรือว่าความนิ่งเวลาถือเดินอะไรประมาณนั้นค่ะ
โห น่าสนใจมาก อย่างสมมุติว่าผมอยากได้ปืนที่มันนิ่ง ๆ ยิงไกล ๆ สู้กับพวกหุ่นยนต์automaton เนี่ย มันต้องแลกกับอะไรบ้างไหมครับ
ก็เป็นไปได้หลายแบบค่ะ เช่นเราอาจจะใส่ปลายลำกล้องที่ลดแรงดีดได้เยอะมากๆเลย แต่ปลายลำกล้องแบบนั้นอาจจะทำให้เกิดแสงเวลายิงที่จ้ามากจนบังจอเราเองก็ได้
อ้าว มีแบบนั้นด้วย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะใส่แมกกาซีนแบบกลุ่มใหญ่ๆ drum mag หรือติดกล้องซูมกำลังขยายสูงๆ พวกนี้แน่นอนปืนหนักขึ้นแน่ๆ ค่า ergonomics ก็จะลดลงยกเล็งช้าลง แต่ข้อดีก็คือมันอาจจะช่วยให้เราคุมปืนตอนยิงต่อเนื่องได้ดีขึ้น เพราะน้ำหนักมันถ่วงไว้
งั้นก็แปลว่าในทางกลับกัน เราก็แต่งให้ปืนมันเบาหวิว คล่องตัวสุดๆ ได้เหมือนกัน แบบว่าวิ่งลุยดงแมลง Terminator ยอมให้ปืนมันดีดขึ้นหน่อย แต่ขอไวไว้ก่อน
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย นี่คือหัวใจของระบบนี้เลย มันเปิดโอกาสให้เราแบบว่า ปรับปืนให้เข้ากับสไตล์เราจริง ๆ หรือปรับให้เหมาะกับภารกิจนั้นๆ เฉพาะหน้าไปเลย ไม่ใช่แค่บวกเลขนิดๆ หน่อยๆ นะคะ มันเปลี่ยน feelings เปลี่ยนบทบาทของปืนได้เลย อย่างที่บอก แต่งไรเฟิลจู่โจมธรรมดา ให้ยิงไกลนิ่งขึ้น สู้หุ่นได้ดีขึ้น หรือเน้นเบาสุดๆ คล่องตัวสุดๆ เพื่อเอาตัวรอดในดงแมลงอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูมีอะไรให้ลองเยอะเลยนะครับ แล้วการจะเริ่มใช้งานระบบนี้ล่ะครับ ต้องทำยังไงบ้าง มีเงื่อนไขอะไรไหม
มีค่ะ ต้องมี rank หรือเลเวลตัวละครเราเนี่ยถึง สิบ ก่อน ถึงจะเริ่มใช้งานได้ค่ะ
อ๋อ ต้องเลเวล สิบ ก่อน
ใช่ค่ะ พอเลเวล สิบ แล้ว ทีนี้การจะปลดล็อกของแต่งของปืนกระบอกไหนเนี่ย เราก็ต้องใช้ปืนกระบอกนั้นๆ เล่นในภารกิจเลย เพื่อเก็บค่าประสบการณ์ หรือ XP ให้กับตัวปืนโดยตรง
เก็บเวลให้ปืน
ใช่ค่ะ เก็บเวลให้ปืน พอปืน level up มันก็จะปลดล็อกของแต่งชิ้นใหม่ๆ หรือลายใหม่ๆ ออกมา แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ทันทีนะคะ ต้องใช้ requisitions หรือเงินในเกมนั่นแหละ ไปกดซื้ออีกทีนึง
อ๋อ ใช้ requisition ด้วย อย่างนี้ผู้เล่นใหม่ๆ ที่แต้มอย่างน้อยๆ ต้องเอาไปซื้อ stratagem สำคัญสำคัญก่อนนี่ ก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อยว่าจะแบ่งมาแต่งปืนดีไหม
ถูกต้องเลยค่ะ มันเลยเหมือนเป็นระบบ progression หรือความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งสำหรับผู้เล่นช่วงกลางๆ หรือท้ายๆเกม ที่อาจจะปลด stratagem หลักๆไปเยอะแล้ว ก็จะมีแต้มเหลือๆ มาลงกับการแต่งปืนคู่ใจให้สุดทางได้ค่ะ
แล้วของแต่งนี้มันมีเยอะแค่ไหนครับ แบบว่าปืนหนึ่งแต่งได้จุใจไหม
ก็มีความหลากหลายพอสมควรเลยค่ะ บางปืนอย่างพวกไรเฟิลพื้นฐานฐานเนี่ย อาจจะมีของแต่งรวมๆกันแบบว่า ยี่สิบ กว่าชิ้นเลยนะคะ บวกกับลายปืนอีกเพียบ
โห เยอะเหมือนกันนะ
แต่ก็มีบางปืนค่ะที่มันมีเอกลักษณ์มาก ๆ อย่างปืนพ่นไฟ Scorcher หรือปืนคลาสสิกอย่าง Constitution พวกนี้ตัวเลือกอาจจะน้อยกว่าหน่อย เน้นไปทางลายสวย ๆ ซะมากกว่า แต่ทางทีมงานเขาก็บอกนะคะว่าจะมีการเพิ่มของแต่งเข้ามาเรื่อย ๆ ในอนาคต แล้วก็ปืนใหม่ ๆ ที่จะมาใน Warborne ต่อ ๆ ไป ก็จะรองรับระบบนี้ด้วย
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนกัน คือแล้วพวกปืน variants ล่ะครับ ปืนรุ่นพิเศษที่มีอยู่แล้วอย่าง Breaker Spray and Pray หรือ Punisher Plasma อะไรพวกนี้ ระบบแต่งปืนใหม่นี้จะทำให้ปืนพวกนั้นหมดความหมายไปเลยไหมครับ เราแต่งเองให้เหมือนได้หรือเปล่า
อ๋อ คำถามดีมากเลยค่ะ คือการแต่งปืนพื้นฐานเนี่ย เราสามารถทำให้มันมีลักษณะใกล้เคียงกับรุ่นพิเศษได้นะคะ เช่น แต่งเบรเกอร์ธรรมดาให้มันยิงกระจายขึ้น แม็กใหญ่ขึ้น คล้ายๆตัว Spray and Pray แต่ว่าจะให้เหมือนเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่เราเปลี่ยนไม่ได้อย่างสำคัญเลยคือชนิดกระสุน อันนี้คือเปลี่ยนไม่ได้แน่นอน ดังนั้นพวกปืน variants ก็ยังคงมีจุดเด่นเฉพาะตัวของมันอยู่ แล้วก็อาจจะมองว่าเป็นเหมือนทางลัดสำหรับคนที่ไม่ชอบมานั่งลองผิดลองถูกแต่งปืนเองก็ได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เข้าใจแล้ว แล้วเรื่องการจัดการล่ะครับ สมมุติเราแต่งปืนจนได้แบบที่ชอบแล้ว เราเซฟเก็บไว้ได้ไหมไม่งั้นตอนเลือกปืนก่อนลงยานคงวุ่นวายน่าดู
ได้แน่นอนค่ะ อันนี้สะดวกมาก ผู้เล่นสามารถบันทึกรูปแบบการแต่งปืนหรือ template ที่ชอบเนี่ย ได้ถึง สาม แบบต่อปืนหนึ่งกระบอกเลยค่ะ
โอ้ ดีเลย
แนะนำว่าให้ไปทำในหน้าคลังอาวุธ หรือ Armory ตอนที่เรามีเวลาเยอะๆ พอถึงตอนเลือก loadout ก่อนลงยานจริงๆ ก็แค่กดเลือก template ที่เราเซฟไว้ แป๊บเดียวเรียบร้อย ไม่ต้องให้เพื่อนรอนานค่ะ
สะดวกมากครับ ซึ่งการที่ระบบมันซับซ้อนขึ้น แต่งได้ละเอียดขนาดนี้ ก็น่าจะมาพร้อมๆกับที่ทีมพัฒนาเขาประกาศปรับสมดุลอาวุธครั้งใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ มันเกี่ยวกันแน่
ใช่เลยค่ะ เกี่ยวกันโดยตรงเลย การมาของระบบแต่งปืนนี้ ก็มาพร้อมกับการปรับสมดุลอาวุธครั้งใหญ่ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างมันทำงานร่วมกันได้ดี ไม่ได้มีอะไรโกงเกินไปหรือด้อยเกินไป ซึ่งรายละเอียดเรื่องปรับสมดุลนี่ คงต้องไปตามอ่านใน patch note เต็มๆกันอีกทีค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากจริง ๆ
โอเคครับ งั้นสรุปได้ว่า ระบบปรับแต่งอาวุธใหม่ของ Helldivers สอง เนี่ย ไม่ใช่ของเล่นสวยๆ งามๆ แต่มันคือการเพิ่มมิติทางยุทธวิธีจริง ๆ ให้กับเกมเลย เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้แสดงสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ปรับกลยุทธ์ผ่านอาวุธได้ลึกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ ต่อจากนี้ก็คือ ด้วยความเป็นไปได้ที่มันเปิดกว้างขนาดเนี้ย เราจะได้เห็นการสร้างสรรค์รูปแบบปืนแปลก ๆ หรือว่า meta การแต่งปืนแบบไหน ที่จะเกิดขึ้นมาใหม่บ้างสำหรับการรับมือกับพวก Terminid หรือพวก Automaton ในสมรภูมิที่มันโหดขึ้นเรื่อยๆนี่แหละค่ะ น่าติดตามมาก ๆ